But there's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing, the world can change.
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kingjasdax TV กันอีกนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on กันอีกแล้วนะครับ เย่ซึ่งวันนี้คือผมก็ไม่รีวิวใน map เนาะก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวนอก map เนาะก็เพราะว่ามันก็คือ add-on ของ Lucky Block นี่เองนะ ก็มันอาจจะมีการระเบิดอะไรนั่นก็ได้นะ เลยแบบหลีกเลี่ยงในการรีวิวใน map เนาะ
Okay.
เลยรีวิวในโลกใหม่แทนนะ เอาละสิ่งที่ผมจะทำก็คือจะไล่วาง lucky block ประมาณไล่จากดินจนถึง rainbow เนาะเอาละงั้นผมก็จะไล่ tier สีกันนะ งั้นผมก็จะมาขุด lucky block ดินด้วยกันนะ ก็ของมันไม่ค่อยดีอ่ะ มันได้แต่ดินอ่ะโหเนี่ย คือบล็อกนี้มันมีประโยชน์ในการเอาชีวิตรอดอยู่นะ โห มันก็รู้สึกว่าไว้แค่สุ่มดินเนาะงั้นมาสุ่ม lucky block ทรายกว่านะ มันจะเป็นไงเนี่ย โอ้ทรายแข็ง โห โอ้โห อันนี้ไว้สร้างบ้านอย่างเดียวเนาะ คือมันไม่มีประโยชน์เลย เอาจริงแล้ว lucky block ไม้อะมันมีประโยชน์อะไรเนี่ย ฮะ สุ่มบล็อกไม้เนี่ยนะ โอ้โห ไม่มีประโยชน์เลย งั้นเอา lucky block charcoal ดีกว่านะ ฮะ สุ่มบล็อกกับแค่นั้นนะ คือแค่เนี้ยเอาละงั้นมาดู lucky block stone ดีกว่านะเฮ้ยบล็อกพวกนี้ไว้สร้างบ้านยังไงเนี่ยฮะโอ้โห ของมันไม่มีประโยชน์เลย แล้วlucky block ทองแดงอ่ะ โอ้โห น่าดีเหมือนกันแน่นอน โอ้โห โอ้โห เนี่ย เป็น lucky block ที่โหดร้ายมากนะ งั้นมาดู lucky block เหล็กดีกว่านะ โอ้โห ไม่ต่างเลย แล้ว lucky block อันนี้อ่ะ โอ้ นี่มัน lucky block สาย PVP ชัดๆเลย งั้นมาดู lucky block มรกตด้วยกันนะ lucky block มรกตแบบ มันสุ่มแค่บล็อกกับมรกต แค่นั้นแหละ แล้วก็ lucky block lapis โอ้น้ำยาเลเวลก็ดีอยู่นะ มันก็ดีอยู่ เฮ้ อะไรอ่ะ ฮะ โอ้โห สุ่มได้ไม้มันดีเปล่าเนี่ยโอ้โหมีไอ้นั้นด้วยเฮ้ย มีเพชรด้วย โอ้ my god lucky block lapis มีประโยชน์ว่ะ แล้วอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหไอชาร์จไฟ งั้นลองขุดเรื่อยๆกันนะ มาฆ่าไอ้ skeleton ดีกว่านะฆ่าเล่นๆ แตกเลยครับ งั้นมาดู lucky block redstone ดีกว่านะ วงจรทั้งนั้นเลยอะ lucky block สีแดงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เฮ้ย เดี๋ยว มีโอกาส ขุดได้เจอ lucky block หรือนี่ฮะ เฮ้ย add-on นี้ดีอ่ะ เอาละงั้นไปดูlucky block เพชรดีกว่านะ โอ้ ตายเลย ของอย่าง OP มากอะ lucky block เพชรอะ เอาละงั้นมาดู lucky block อันนี้ดีกว่านะ โอ้เป็น lucky block ประเภทอาวุธเนาะ คิดว่าเป็นของดีไหมมันก็ดีอยู่นะ แต่มี netherite ไหมโอ้มีอยู่นะ ก็แค่นั้นนะ เอาละงั้นมาดู lucky block ชุดเกราะดีกว่านะ หนีดีกว่านะ Rate drop คือแบบ เหมือน drop ง่ายเนาะงั้นมาดู Lucky Block Warden ดีกว่านะ โอ้ Deep Dark โอ้ย ก็ประมาณนี้ งั้นมาดู Lucky Block Nether ดีกว่านะ โอ้ ของดีอยู่นะ แถมเป็นกล่องด้วย วิ อู้ Lucky Block ที่ดีอยู่ โอ้โอ้โอ้อะไรอะไรเจ็บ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  เอ้ยเนี่ยฮะ หิวใบมาหลอกหลอนเนาะโอ้ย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  เอื้อ อะไรครับเนี่ย ฮะ Lucky Block แปลกจังนะ Lucky Block Nether โอ้ โอ้ อยากมีเรื่องใช่ไหมฮะ โอ้ยเจ็บ ติดใจ Lucky Block Nether อุ้ยมีไอ้นั่นด้วย แต่ไงของมันก็หาง่ายโห โอ้โห กวนตีนมากอะ โอ้ยสวยเกิน โอ้โห เกิน โอ้ เครียดเลย มีแก๊สโหมาด้วย เอาล่ะงั้นมาดู Lucky Block Ender ดีกว่านะ มีลูกตา มีอันนั้นด้วย โห มันโอ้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  อย่านะ งั้นมากดตรงนี้ดีกว่านะ ก็ตามนั้นแหละ Lucky Block Ender อะ งั้นมาดู Lucky Block นี้ดีกว่านะ มันเกี่ยวกับอะไร <gasps> ไข่มังกร ที่บล็อกนี้มันมีประโยชน์อะไรอ่ะ อุ้ยเกาะเพชร ตอนนี้มันคงไร้ค่าเลย มีไข่ด้วย ตกใจว่าซูเกอร์จริงๆ พูดไม่ทันขาดคำเลย โอ้ของดีอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลอยโอ้แก๊ส แก๊สก็มาอีกสุดยอดเลย ก็ตามนั้นเนาะ งั้นมาดู lucky block อัน สีแบบแปลกๆเนาะเป็นสีเหลืองๆมันมีดีอะไรอ่ะอู้ เอา ฉันตกใจเลยนะ เอาปลามาได้ไงฮะ ปลามาได้ไง โอ้โหเนื้อ โอ้ fuck you ตกใจหมดเลย เอาเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยเอาไว้ จะฆ่าแกอย่างนี้แหละ แกให้ฉันตีไม่ได้ ฆ่าฉันสิเจ้าแมงมุม เอื้อ งั้นมาขุด lucky block อันนี้ต่อดีกว่า โอ้โห โอ้ fuck เจ้าไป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  เอาละงั้นมาดู lucky block เหมือนเดิมดีกว่านะติดใจอ่ะ โอ้ fuck โอ้ lucky block นี้คือแบบ ทำให้ตกใจหมดเลย โอ้ยหมี โอ้ กำเอ้ย โอ้ย lucky block อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ย lucky โอ้โหเลเวลโอ้โอ้ซอมบี้ โอ้โห ของอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า อะไรเนี่ย โอ้ฟิฟเฟอร์สายฟ้า ก็เปิดได้แค่นี้แหละให้คนไปลองเองกันนะคือ อะไรก็ไม่รู้ โอเค งั้นมาดู Lucky Block Rainbow ดีกว่านะ โอ้ เปลี่ยนสีด้วยอะ ดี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  โอ้โห แร่ล้วนๆแร่ล้วนๆเลย แร่ โอ้โห แร่ล้วนๆเลย โอ้โห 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 ตามนั้นคือจบ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันทุกคนเลย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทร้านมัดคอตนะ ราคาก็ตามนี้นะ หัวก็ราคาประมาณ 30 วอลหัวมัดคู่ก็ประมาณ 50 วอลนะ มัดคอตครึ่งตัวก็ประมาณ50 วอลกับ 80 วอลเนาะ อันนี้คือมัดครึ่งตัวนะ คือถ้าเป็นมัดคู่ก็ประมาณ 80 วอลนะ คือเขารับโอนผ่านทาง wallet อย่างเดียวเนาะ คือถ้าเป็นมัดเต็มตัวเนี่ยก็ราคาประมาณ 100 วอลเนาะ เนี่ยอย่างเช่นมัดของผมอย่างเงี้ยที่ใช้อย่างปัจจุบันนะ150ก็เป็นมัดคู่นะ เนี่ย มัดเต็มก็ประมาณนี้และเขาว่างานไม่คุ้มกับราคาขอให้และเขาไม่รับวาดเลยแล้วก็โปรดอย่าเร่งงาน คือถ้าเขาแบบไม่อยากให้เร่งงานนี้คือการที่แบบเร่งงานเนี่ยกรณีนี้ก็คือหนึ่งอย่าไปถามว่ามาถึงไหนแล้วแล้วเป็นไงบ้างอะไรอย่างนี้ มันแบบคือถ้าทำแบบนี้คือเขาก็จะไม่รับทำนะทักรอบเดียว คือต้องรอคือต้องทักเขาว่าทำเสร็จยังอะไรอย่างนี้นะเขาก็ไม่รับวาดมาขอเดียวเนาะมีการแบบแต่งภาพทำ skin Minecraft อะไรอย่างนี้นะเนี่ยราคาแต่งรูปปกติก็ประมาณ 20 วอลและแต่งรูปแบบเพิ่มชื่อก็ประมาณ 30 วอลเนาะแต่ก็ตามนี้เนาะแต่ว่าราคา skin Minecraft หรือ remix skin เนาะรีมิกก็ประมาณ 35 บาท ori มาก็ประมาณ 50 วอลตัวอย่างเหรอก็ผมก็มีนะแต่ตอนนี้คือผมตัดต่อนะและนี่ก็คือตัวอย่างskin Minecraft เนาะเนี่ยก็ตามนี้เนาะก็ทุกคนก็สามารถไปสั่งกับคนนี้ได้นะ แค่ทักแชทอะไรอย่างนี้นะแต่แนะนำอย่าเล่นเขานะ
飛ばしるエクスタシー甘い夢を見せてマイスに指先で感じる泳ぐ電子の海インターネットボーイ悲しみ。